ตื่นได้แล้วลูก ไปช่วยแม่ทำงาน
ครูจินครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แยกขยะกันอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ ครูครับให้ผมช่วยถือของไหมครับ
อ่าดีมากเลย เดี๋ยวเอาไปคนละหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเอาไปไว้ที่ห้องพักครูตามครูมาเลยค่ะ นักเรียนคะ ถ้าเราซื้อของมา หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วขายไป หนึ่งพันหกร้อย บาท เราจะได้กำไรหรือขาดทุนคะ ได้กำไรครับ แล้วได้กำไรเท่าไหร่ สี่ร้อย บาท อ่า เก่งมากค่ะ โนเกีย เมื่ออะไรล่ะคะ ทำไมไม่ตั้งใจเรียนเลย ต้องตั้งใจเรียนมากกว่านี้นะ
ครับ
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวเงินหายไปไหนห้าร้อยเนี่ย เดี๋ยวต้องไปตามนักเรียนชุดเมื่อวานมาถามสักหน่อยละ
ครูครับเรียกพวกผมแล้วครับ
อ่าใช่ค่ะ พอดีครูมีเรื่องจะสอบถามนิดหน่อยนะ เมื่อวานเนี่ยครูให้พวกหนูช่วยครูถือกระเป๋ามา แล้ววันนี้ครูจะเอาตังค์ไปซื้อของแล้วพอดีตังค์ครูหาย พวกหนูเห็นกันไหมคะ ซีแกรมเห็นไหมครับ
ผมไม่เห็นครับ
แล้วมังกรเลยเห็นไหมครับ
ผมไม่เห็นครับ
แล้วโนเกียล่ะครับ เห็นของครูไหม
อืมผมผมผมไม่เห็นครับ ผมไม่ได้เอาไปครับ
อ่าไม่เป็นไร ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวครูลองไปหาอีกทีนึง ตอนนี้ก็ให้พวกหนูไปเรียนตามปกติได้ ไปค่ะ
ผมครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
อ้าว สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้ครูขอเยี่ยมบ้านหน่อยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ งั้นเราไปคุยกันในบ้านนะคุณครู ค่ะ ขอบคุณคุณครูมากนะคะ ที่วันนั้นนะคุณครูได้มอบทุนให้โนเกียค่ะ ก็แม่ก็เอาตังค์ไปซื้อยาค่ะ ไปซื้อยาแก้ไข้มากินนะคุณครู
คุณแม่ไม่สบายเหรอคะ
ค่ะ รู้สึกว่ามีไข้เล็กน้อยอะค่ะ แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็คุณครูมีอะไรก็เรียกใช้โนเกียได้เลยนะคะ คุณครูคะค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะครู
ครูครับ ผมมีเรื่องอะไรจะคุยกับครูหน่อยครับ
อ่าได้สิมีเรื่องอะไรจะคุยกับครูอ่ะมานั่งคุยกันก่อนมา
ครูครับ เงินของครูที่หายไปอะครับ ผมผมเป็นคนเอาไปเองอะครับ
แล้วหนูเอาไปทำอะไรอะคะ
ผมเอาไปซื้อยาให้แม่ครับ
แล้ววันนี้หนูมาบอกครูทำไมอะ
ผมผมรู้สึกผิดอะครับ แล้วก็ผมก็ไม่สบายใจด้วยอะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่ขโมยของของคนอื่นไปอะครับ
ใช่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าโตขึ้นแล้วหนูไปทำอะไรที่มันร้ายแรงกว่านี้ หนูอาจจะต้องติดคุกหรือเสียชีวิตเลยนะ
ครับ ต้องผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ต่อไปผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ ครูครับ ผมเอาเงินที่ผมขโมยไปมาคืนครูครับ
หนูเอาเงินนี่มาจากไหนคะ
ช่วยแม่ขายผักครับ
อ่าดีแล้วนะ มันเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็มีความกตัญญูกับแม่ด้วย แต่เงินนี้ครูไม่เอานะคะ ครูคืนให้หนูค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วผักบุ้งนี่จะเอาไปไหนคะ
แม่ผมฝากมาให้ครูอะครับ
อ่า ฝากขอบใจคุณแม่ด้วยนะคะ แต่ก็ครูจะขอซื้อก็แล้วกันนะ
ขอบคุณครับ
ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรม ให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้น เป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาด ที่เจริญมั่นคง พระบรมราโชวาท พระราชทานเพื่อลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็ก ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด